สวัสดีครับ Bass Sharing อีกแล้วนะครับ วันนี้ มาต่อยอดจาก Bass Sharing ครั้งก่อนที่พูดถึงเรื่อง Half Note Swing นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องการเอา Half Note Swing เนี่ยมาสร้างเป็น Bass Line นะครับ โดย การผสมกันระหว่างเรื่องที่ผมเคยแชร์เรื่อง Interval นะครับ กับเรื่องของ Half Note Swing เมื่อครั้งก่อนนะครับ โดยหลักการของการสร้าง Bass Line จาก Half Note Swing ของวันนี้ง่ายมากก็คือ เราจะเล่นโน้ต interval ขั้นคู่นะครับ ตัว root กับตัว fifth ของคอร์ด นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคอร์ดใน F blue อย่าง F dominant 7 เนี่ยครับเราก็จะเล่น จังหวะที่ 1 นะครับ ให้ตกที่ตัว root ก็คือตัว F ในขณะที่จังหวะที่ 3 จะเป็นตัว fifth ของ F ก็คือตัว C นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมทำตัวอย่างนะครับไอ้ half note swing ที่เป็น bass line นะครับในบลูส์ไว้แล้ว เดี๋ยวลองชมในคลิปตัวอย่างแล้วกันนะครับ One, two, one, two, three, four. อันนี้คือ example ที่1นะครับก็คือ การสร้าง half note swing ใน bass line ที่เป็นบาง คนแจ๊สบางคนก็เรียกว่า two fill อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วถ้าเล่นแบบในตัวอย่างที่1เนี่ยมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น พอทำแบบแรกได้แล้วเนี่ยผมแนะนำให้คิดว่ามันเป็น half note swing นั่นแหละ แล้วก็ เวลาเล่นจริงๆอะครับ ก็ให้ลองฟัง feel ของเสียงกลองเอา ในใจอาจจะคิดว่าเป็นตัวขาว 2 ตัว แต่ว่าเล่นจริงๆ อาจจะมีการเอา chromatic approach มาเชื่อมระหว่างคอร์ดบ้าง หรือในกรณีของการเล่น ghost note บ้าง หรือการเล่น skip note ซึ่งอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเรื่อง skip note กับ ghost note ใน swing bass line เนี่ยมา ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ยังไง ถ้าเอาพวกเทคนิคเก่าๆ แล้วก็ที่กำลังจะทำในอนาคตเนี่ยมารวมกันมันจะได้ sound เหมือน XSR ตัวอย่างที่ 2 ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ การเอา เทคนิค half note swing เนี่ยกับ interval คู่ 5 เนี่ยมารวมกันเป็น half note bass line ในตัวอย่างที่ 2 เนี่ย น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการฝึกหรือไอเดียใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆที่ตาม channel เราบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ยังก็ฝากลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ที่ใช้อัดทำ bass sharing วันนี้ก็คือเหมือนเดิม Cort นะครับ Rythmix นะครับเจเปอรินนะครับตัวสีสายตัวนี้แล้วก็ หัวแอม Warwick LWA 1000 Cabinet WCA 115 นะครับ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนสายเบสนะครับเป็น Rotosound อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น Roto Bass RB 45นะครับ เป็นซองสีชมพู เดี๋ยวจะมาทำรีวิวแยกเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ยังไงถ้าสนใจ Product ไม่ว่าจะเป็น Cort นะครับWarwick แล้วก็ Rotosound ติดต่อมาสอบถามทาง Channel ได้นะครับ หรือว่า ติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว branding ของสินค้าเหล่านี้หลังจากคลิป Bass Sharing ยังไง วันนี้ Bass Sharing ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ